สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ต้องการเรียนงานปักริบบิ้นทุกคนนะคะ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์การปักริบบิ้นกันไปแล้วเนี่ย เราจะมาเริ่มต้นเข้าสู่บทเรียนแรกของการปักริบบิ้นกันเลยนะคะ โดยวันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆร้อยเส้นริบบิ้นเข้ากับตัวเข็มกัน ซึ่งเทคนิคการร้อยเข็มเข้ากับเส้นริบบิ้นเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็สำคัญมากนะคะ ในการปักริบบิ้น ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้ก็คือจะมีเส้นริบบิ้นขนาดต่างๆ กรรไกร ไฟแช็ก แล้วก็เข็มปักริบบิ้นนะคะ กิ๊กจะทำให้เพื่อนๆดูหลายๆแบบ ริบบิ้นหลายๆขนาด เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เอาไปปรับใช้เองได้นะคะ โดยเริ่มจาก ริบบิ้นเส้นเล็กกันก่อนค่ะ ริบบิ้นเส้นเล็กสุด เลือกเข็มที่มีขนาด ใกล้เคียงกับเส้นริบบิ้นของเรา โดยที่กิ๊กเลือกเป็นเข็ม อันนี้เป็นเข็มปักคอตีสนะคะ เล่มมันจะ ไม่เล็กไม่บาง หรือเพื่อนๆจะใช้เป็น ตัวนี้ก็ได้ค่ะ เป็นเข็มหัวทองเล่มยาวๆแบบนี้ อันนี้เป็นเข็ม2 เศษ3ส่วน4นิ้วนะคะ เอาล่ะ เราใช้อันนี้แล้วกันเนาะ เริ่มจาก นำเส้นริบบิ้นมาตัดให้เป็นปลายแหลมก่อนค่ะ ร้อยเส้นริบบิ้นนะคะ เข้ากับเข็มค่ะ แล้วก็ ใช้ปลายเข็มหน้าแหลมเนี่ยนะคะ แทงตรงส่วนปลายเส้นริบบิ้นตรงที่เราตัดแหลมๆไว้ แทงเสร็จแล้วดึงค่ะ มันจะมีหน้าตาแบบนี้นะ จับตรงปลายริบบิ้นตรงเส้นแหลมๆนะคะ แล้วก็ดึงตรงส่วนก้นเข็มนะคะ ให้ทะลุผ่าน เข้ามามันจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ลูด เราก็จะล็อกเข็มเข้ากับเส้นริบบิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองมาดูริบบิ้นขนาด สักประมาณ 6 มิลนะคะ ใช้เข็มปักคอตีดก็ได้ค่ะ ตัดปลายแหลมก่อนนะคะ จากนั้น ร้อยนะคะ ร้อยริบบิ้นเข้ากับเข็ม แล้วก็ใช้ส่วนปลายแหลมๆของเข็มส่วนตรงนี้นะคะ แทงค่ะ เห็นไหมคะ แทงตรงส่วนที่เรา แล้วก็จับไว้นะคะ จับตรงส่วนที่ปลายแหลมไว้ แล้วก็ ดึงริบบิ้นตรงส่วนก้นเข็มขึ้นมาลูด เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลอง ริบบิ้นเส้นใหญ่ขึ้นมาหน่อย เป็นเส้นขนาดประมาณ1เซนกว่าๆตัดปลายแหลมค่ะ ใช้เป็นเข็มสำหรับ อันนี้เป็นเข็มสำหรับเย็บตุ๊กตาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เข็มมันจะใหญ่ๆหน่อย ร้อยนะคะ ร้อยริบบิ้นเข้ากับเข็ม เพื่อนๆอย่าปล่อยแบบนี้แล้วก็เอาไปปักเลยนะ เพราะว่าตรงส่วนนี้นะคะ ถ้ามันทบกัน2ชั้นแบบนี้ มันจะหนาค่ะ เวลาเราดึงผ่านผ้าเนี่ย ผ้าจะเป็นรูใหญ่ได้ แล้วก็ดึงลำบากมากนะคะ ให้ร้อยริบบิ้นเข้ากับเข็มให้ได้ก่อน นี่นะคะ ใช้ปลายเข็มนะคะ แทงตรงส่วนที่ แทงลงไปเลยค่ะ จากนั้นจับค่ะ จับตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นที่อยู่ตรงก้นเข็มให้ทะลุผ่านขึ้นมา มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆเลื่อนค่ะ มันจะล็อกเส้นริบบิ้นเข้ากับเข็มพอดีเป๊ะ แล้วตรงส่วนนี้มันจะเล็กลง เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะเล็กลง แบบนี้นะคะ โอเค เราลองมาใช้ริบบิ้นเส้นใหญ่ๆกันดูบ้าง อันนี้เป็น ริบบิ้น 2.5 นะคะ 2.5 เซน ตัดให้เป็นปลายแหลมก่อนค่ะ จะได้ร้อยเข้ากับตัวเข็มง่ายๆ อันนี้ใช้เป็นเข็มปักริบบิ้นโดยเฉพาะนะคะ แต่ริบบิ้นเส้นใหญ่เนี่ย เพื่อนจะเห็นว่าตรงส่วนนี้มันจะลุ่ยง่ายมากค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ไฟแช็กนะคะ ลนเบาๆตรงส่วนนี้ก่อนค่ะ ลนมันกันมันลุ่ยก่อนนะคะ จากนั้น ร้อยริบบิ้นเข้ากับเข็มค่ะ ร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ตรงส่วน แทงค่ะ เห็นไหมคะ จะแทงตรงกลางแทงตรงไหนก็ได้ค่ะ ให้แทงตรงปลายริบบิ้น แล้วก็ จับตรงปลายแหลมๆไว้นะคะ ดึงก้นเข็มให้ทะลุลงมาอย่างนี้ แล้วก็ล็อกมันไว้ เราก็จะได้ ริบบิ้นที่ถูกล็อกไว้เรียบร้อย เวลาเราปักดึงยังไงมันก็ไม่หลุดค่ะ นอกจากเราจะใช้กรรไกรตัดนะ โอเค ริบบิ้นเส้นใหญ่สุดของเรา จะประมาณ4เซนนะคะ ตัดปลายแหลมค่ะ ป้องกันริบบิ้นลุ่ยสักนิดนึงก็ใช้ไฟแช็กลนก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆกลัวไฟแช็กให้ใช้เป็นพวกเทียนหรือว่า ไฟอะไรก็ได้นะ ไฟจุดเตาแก๊สก็ได้นะ เพื่อที่ ลนตรงปลายริบบิ้นกันลุ่ยแล้วก็อันนี้กิ๊กใช้เข็มเล่มใหญ่สุดของเราเลยเห็นไหมคะ เล่มยาวสุดของเรา แทงแล้วก็มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ใช้ตรงปลายเข็มอะค่ะ แทงค่ะ เห็นไหมคะ แทงตรงส่วนที่มันจะมี curve เห็นไหมคะ ตรงเหลี่ยมๆที่เราตัดไว้แทงตรงไหนก็ได้ค่ะ แทงเสร็จแล้วก็ ดึงตรงก้นเข็มกับริบบิ้นให้ทะลุเส้นริบบิ้นขึ้นมา จากนั้นดึงล็อกค่ะ เห็นไหมคะ รูดให้มันล็อกออกมาติดกับก้นเข็มแบบนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะ การ ร้อยริบบิ้นเข้ากับเข็มต่อมาเราจะมาสอนการผูกปม ที่ปลาย ล่างของริบบิ้น ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตัดตรงส่วนที่ลุ่ยออกก่อนนะคะ จากนั้นใช้ไฟแช็กลนกันลุ่ยไว้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้ริบบิ้นของเราเป็นปมเวลาเราไปปักลงเสื้อผ้าหรือกระเป๋าอะไรพวกนี้นะคะ ให้พับก่อนค่ะ พับส่วนนี้นะคะ พับ จากนั้น แทงค่ะ แทงตรงส่วนที่เราพับนะคะ แทงตรงกลางแล้วก็ ดึงเข็มที่เราร้อยไว้ทะลุเส้นริบบิ้น รูดเลยค่ะ รูดเส้นริบบิ้นของเรามา เสร็จปุ๊บ พอมาถึงตรงนี้ค่อยๆนะคะ ให้มันพับเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ริบบิ้นตรงปลายส่วนนี้มันลุ่ยอยู่ใช่ไหมคะ ตัดค่ะ จากนั้นใช้ไฟแช็กนะคะ ลนตรงปลายไว้ค่ะ กันมันลุ่ย แล้วก็พับนะคะ พับมานิดนึงค่ะ จากนั้นใช้เข็มที่เราร้อยเรียบร้อยแล้วแทงค่ะ แทงทะลุตรงนี้เสร็จแล้วก็ รูดเอานิ้วล็อกไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่ให้มันเป็น ปมแบบนี้ไว้ เพื่อนๆก็จะได้เป็นปมเวลาเราเอาไปปักก็ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาพอดีเป๊ะเลย อันนี้คือการผูกปมที่ปลายริบบิ้น ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจ ไม่สนใจว่ามันจะเป็นปมไหม ก็ ให้เพื่อนๆนะคะ แทงเข็มเลยค่ะ แทงไปเลยค่ะ แล้วก็มันจะเป็นห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ มันจะเป็นห่วงๆแบบนี้เวลาเราแทงลงไป ให้ เอาเส้นริบบิ้นของเราอะค่ะ ลอดตรงห่วงนั้นออกมา มันจะเป็นการผูกปม มันจะได้เป็นปมเล็กๆแบบนี้ หรือถ้าใครแบบว่ารีบๆขี้เกียจมากก็ มัดเลยค่ะ มัดปม มัดเป็นปมเสร็จแล้วกรรไกรตัด ไฟแช็กลน จบ นี่คือการผูกปมนะคะ ต่อมาถ้าเพื่อนๆ ปักแล้วปักเสร็จแล้ว สมมติว่าเราใช้ริบบิ้นเส้นใหญ่ แบบนี้นะคะ เมื่อ ปักเสร็จแล้วเราจะเก็บงานกันยังไง หลังจากที่ กิ๊กเหมือนจะดึงเยอะไป ไม่เป็นไร หลังจากที่เราปักลงไปเสร็จปุ๊บ เราจะเก็บงาน แทงลงไปบนผ้านะคะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งกีบแล้วใช่ไหม สมมุติว่าเราจะเก็บด้านหลัง เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลัง ถ้าเพื่อนๆจะเก็บงานให้สวยนะคะ ก็ ให้พับค่ะ พับเส้นริบบิ้นเหมือนเดิม เห็นไหมคะ ตัดก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆเนาะ ตัด แล้วก็ใช้ไฟแช็กนะคะ ลนค่ะ ลนตรงส่วนที่เราตัดนิดนึง ลนเสร็จปุ๊บพับค่ะ พับเหมือนตอนที่เราร้อยไอตัวปมนี่นะคะ พับค่ะ จากนั้น เห็นไหมคะ จากนั้นให้เพื่อนๆสอยค่ะ ใช้ด้ายกับเข็มนะคะ สอยติดลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใช้ด้ายกับเข็มนะคะ สอยเย็บติดลงไปเลยค่ะ เย็บแบบไหนก็ได้นะคะ เย็บให้มันติด ไปกับตัวผ้าเลยค่ะ ใช้ด้ายกับเข็มสอยสอยสอยเย็บติดเข้าไปกับตัวผ้า ให้เรียบร้อยนะคะ หรือถ้า อีกวิธีหนึ่งก็คือ เมื่อเรา เดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะ เมื่อเราจะเก็บงาน สมมุติว่าเราแทงเส้นริบบิ้นขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยละ แทงกลับลงไป ใช้วิธีเดิมก็ได้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นนิดนึงก่อนนะคะ พับนิดนึงก่อนแล้วก็ใช้เข็ม ตรงปลายที่เราร้อยไว้นะคะ แทงค่ะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นปมเหมือนที่ เราเริ่มต้นปัก จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัด แล้วใช้ไฟแช็กลนเลย แต่วิธีนี้มันจะหลุดง่ายมาก แล้วก็ คือเราต้องใช้ด้ายกับเข็มเหมือนเดิมนะคะ สอยตัวนี้ติดกับตัวผ้า แบบนี้มันจะไม่มีปมให้เรารำคาญใจค่ะ เราก็ใช้ด้ายกับเข็ม สอยเย็บกับตัวผ้า อันนี้เอาไว้สำหรับคนที่ชอบแบบงานเรียบร้อยเรียบร้อยนะคะ ก็คือสอยอันนี้เย็บเข้ากับตัวผ้าเลย เป็นอันเรียบร้อย เห็นไหมคะ เรียบร้อยละ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบว่า ปักโดยที่ไม่แคร์ว่ามันจะมีปมหรือมันไม่มีปม เพื่อนๆสามารถ ตอนเก็บงานข้างหลังต้องระวังข้างหน้าเละด้วยนะคะ ตอนเก็บงานข้างหลังต้องเบาๆมือนะ ทำเป็นปมไว้ใช่ปะคะ อ่ะ สมมุติว่าเรา กิ๊กไม่ปักข้างหน้าเลยนะคะ กิ๊กปักให้เพื่อนๆดูว่า ถ้าสมมุติว่า เราอยากให้ ชัดๆค่ะ ถ้าเราอยากให้ งานปักริบบิ้นของเรา ทำไปด้วยความรวดเร็ว ให้แทงลงไปที่ตัวริบบิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ มันจะเป็นห่วงแบบนี้ใช่ไหมคะ ลอดค่ะ เอาเส้นริบบิ้นลอดผ่านตรงห่วงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ แล้วก็ตัด จากนั้นใช้ไฟแช็กลนเลยค่ะ แบบนี้เสร็จมันก็จะเป็นปมนะคะ แต่ตัวนี้ไม่เป็นปมเห็นไหมคะ มันจะเรียบติดกับตัวผ้า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ลองเลือกใช้วิธีการที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมันโอเคกับตัวเราสะดวกกับตัวเรา ถ้าไม่แคร์ปมก็ทำให้มันเป็นปมอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ ถ้ามันดูรกรุงรังก็จะใช้เข็มสอยเข็มกับด้ายนะคะ สอยตัว ปมติดกับตัวผ้าก็ได้ เพื่อนๆพยายามอย่าโยงริบบิ้นนะคะ เหมือนการปักไหมอะค่ะ เวลาเราปัก สมมุติว่าเราปักตรงจุดนี้ สมมุติว่าเราปักตรงจุดนี้ สักครู่ค่ะ สมมุติว่าเรา มันจะดึงยากนิดนึงค่ะ เพราะมันเป็นริบบิ้นเส้นใหญ่ ต้องออกแรงนิดนึง แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ขึงสะดึงให้ตึงนะ เสร็จแล้วเราก็ ปักลงไป ให้เพื่อนๆเก็บงานเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อยู่ในระยะใกล้เคียงกัน ถ้าสมมุติเพื่อนๆจะไปปักจุดนี้ต่อ อย่าโยง แบบนี้ ให้เก็บงานก่อน อย่าโยงโดยการที่ โยงแบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่เอานะ การโยงแบบนี้ไม่โอเค ตัดค่ะ วิธีการทำไอ้ข้างหลังเนี่ยนะคะ วิธีการเก็บงานข้างหลังเนี่ย เพื่อนๆแบบ ไม่ต้องซีเรียสกับมันมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าขี้เกียจจริงๆ ตัดเสร็จใช้ไฟแช็กลน ตอนที่มันยังไม่นั้นดี แปะลงไปเลยอะค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ผ้าอาจจะแบบว่ามีปัญหาได้ หรือไม่มันอาจจะหลุดออกจากผ้าได้ เวลาเราซักรีดบ่อยๆ ดังนั้นวิธีการที่โอเคที่สุดก็คือ ให้เพื่อนๆ ตอนเก็บงานเนี่ย ดูนะคะ วิธีการที่โอเคที่สุดพับค่ะ พับนิดนึงเห็นไหมคะ จากนั้น แทงเข็มกับริบบิ้นของเราลงไปนะคะ จับข้างล่างให้มันแน่นๆไว้นะคะ ถ้ามันยากนะก็ค่อยๆหมุนเข็มค่ะ แล้วก็ ค่อยๆดึงนะคะ ริบบิ้นมันจะเป็นปมแบบนี้ให้เราเหมือนตอนที่เราร้อยปมตอนแรกอะค่ะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด พอกรรไกรตัดเสร็จเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ให้ใช้ไฟแช็กลนปลายก่อนนะ ให้ใช้ไฟแช็กลนตรงปลายก่อน จากนั้นค่อยสอยตรงส่วนนี้นะคะ เรียบติดไปกับตัวผ้าค่ะ ใช้ด้ายกับเข็มสอยติดกับตัวผ้า มันจะได้งานที่เรียบร้อยมากค่ะ เห็นไหมคะ โอเค เราจบวิธีการแรกของการร้อยเข็มกับริบบิ้น ต่อไปเดี๋ยวเราจะ สอนเพื่อนๆลอกลายลงบนผ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปักกันเลยนะคะ โอเคค่ะ